เอาละครับท่านผู้ชมครับโดยธรรมชาติทั่วๆไปนะครับถ้าพูดถึงเพศหญิงเพศชายนะครับ
อืม
เพศผู้เพศเมีย
อือฮึ
นะครับ
ทำไมคะ
โดยส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นเอาเอาเอามนุษย์เลย
อ่ะ
ที่มีราคาคือเพศเมียนะฮะเพศเพศผู้
เพราะว่าผู้ชายต้องเอาเงินไปขอผู้หญิง
ใช่
เออ
ไม่มีราคาครับ
ผู้ชายไม่มีราคา
ดูแล้วไม่มีราคาครับ
เออ ไม่มีใครอยากได้
แต่งงานเงี้ยมีไหมผู้หญิงเอาเงินมาขอผู้ชาย
<laughs> มีประเทศเดียวอินเดีย อืม
อุ้ยน้อยมาก
น้อยน้อยน้อย เป็นส่วนใหญ่ก็คือผู้ชายต้องขอผู้หญิง
เออ ใช่แต่มีอยู่ชนิดหนึ่งครับเพศผู้มีราคากว่าเพศเมีย
อะไรอะคะ
อ่ารู้ว่าอะไร
อะไรอะ
จะพาไปดู
อะไรเอ่ย
นี่ แมงดา
<laughs>
จริงๆท่านผู้ชม
เออ
ถ้าเป็นแมงดาตัวผู้นะครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ราคาจะแพงกว่าตัวเมียสองเท่าตัว
โอ้โห
พูดเลยเพราะอะไรรู้ไหม
เหรอ เพราะว่า
กลิ่นที่ฉุนเนี่ยทำให้มีราคา
กลิ่นที่ฉุน
กลิ่นแมงดาเนี่ยกลิ่นแมงดาที่ออกมาฉุนๆเนี่ย
ต้องบอกว่ากลิ่นที่หอม
อ้าวคุณเรียกหอมใช่ไหม
เออ จะไปฉุนทำไม
แต่คนทั่วไปเขาเรียกว่าฉุนฉุนกลิ่นแมงดา
ไม่นะหอมนะ
กลิ่นฉุนนี่แหละครับทำให้แมงดาตัวผู้มีราคาแพง
เออ ทำไมมันถึงฉุนเนาะ
นะฮะ อ่ะถ้าตัวผู้ตอนนี้นะราคาแมงดาตัวละสิบบาท
เท่าไหร่ โอ้
ถ้าตัวเมียเนี่ยตัวละห้าบาทนะครับชาวบ้านที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับช่วงนี้ได้โอกาสเหมาะโอกาสดี
ตัวหนึ่งอะนะ โอ้โห ว้าว
ไปหา ไปหาเก็บแมงดาเอามาขาย
เออ เก็บนะ ไม่ใช่เลี้ยงนะ
อุ้ยไม่ใช่เลี้ยงเลยธรรมชาตินี่แหละนะครับเอาไฟไปล่อตอนกลางคืนแมงดามันชอบแสงไฟ
อ
แวบแวบืวับวับมันก็มานะครับแล้วชาวบ้านก็เก่งมากไปจับมาได้บางคนจับได้เป็นพันตัวเชื่อไหม
ม อืม โอ้โห
จับได้พันตัวคุณว่าวันหนึ่งได้เท่าไหร่
คูณสิบก็หมื่นนะดิ
โอ้โหเจ็ดพันแปดพันน่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้าหักตัวเมียออกไปก็จะอืม
เออหักตัวเมียด้วยหักตัวเมียด้วยบางทีมันมีตัวเมียตัวผู้ไง
อ๋อ
เอ อเป็นรายได้ที่ดีเลยนะครับ
น่าสนใจนะ
แมงดานี่แพงมากนะท่านผู้ชมน้ำพริกแมงดาเงี้ย
ใช
โอ่้คุณสังเกตไหมเออคู่เนี้ยคุณรู้ไหมตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย
เออเออ <laughs> ตัว
เออไม่ต้องให้บอกนะเออไอ้ที่พยายามอยู่นะตัวผู้
<laughs>
อ่ะฟังดูฮะ
เป็นยังไงครับผู้ใหญ่
อร่อยครับ อร่อย อันนี้เป็นแมงดาตัวผู้กลิ่นจะออกฉุนๆหน่อย ผู้ชายจะชอบ
อืม คือตอนนี้คือแมงดานี่เราหายังไงฮะ
อ่าเราใช้ไฟล่อนะครับ จะมีแบตเตอรี่ มีหลอดไฟ มีคนจับนะครับ ก็เหมือนทุกปี ทุกปีแล้วก็จับนะครับ
ครับปีนี้เยอะไหมฮะวันนี้
เยอะๆวันนี้ที่รวบรวมตรงนี้ประมาณเกือบสองพันตัวนะครับ
อืมเราขายยังไงครับ
ก็ตัวผู้เนี่ย ตัวสิบบาท ตัวเมียเนี่ยตัวละห้าบาท ก็มีคนมารับซื้อทุกวัน คนจะแย่งกันเลยนะครับ
อืมแล้วฤดูกาลเนี่ยมันจะประมาณนานเท่าไหร่ฮะ
ก็ช่วงประมาณสัก ตั้งแต่ต้นเดือน อ่า ธันวานะครับ ปลายเดือนพฤศจิกาธันวาแล้วก็มกราประมาณสามเดือนช่วงนี้ที่ว่าจับแบบนี้ทุกปีถ้าปีไหนน้ำเยอะเนี่ยแมงดาก็จะเยอะด้วยมันเป็นตามปีถ้าปีไหนฤดูแล้งเนี่ย
อืม
อ่าแมงดาก็จะน้อยนะครับแมงดานี่ก็จะ กินได้หลายอย่างเนาะอย่างที่เห็นเนี่ยอันนี้จะเป็นแมงดาทอดอันนี้จะเป็นแมงดาย่างเนาะมันก็มันก็อร่อยอย่างนี้แมงดาตัวผู้มีกลิ่นฉุนหอมนะครับ
เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับ
อ่ะ เข้าใจละ
เอาไปทำน้ำพริกแมงดานี่อุ้ยหายากหาเย็นเลยนะครับ
อืม ดิฉันน่ะพอเข้าใจได้ว่าเขามีราคาเขาดีเขามีกลิ่นเขาทำน้ำพริกอร่อย
นี่ เออ
แต่ไม่เข้าใจอยู่เรื่องหนึ่ง
ใช่ เรื่องอะไรครับ
ทำไมต้องเอามาเปรียบเปรยกับผู้ชายด้วยคะ
ก็ผู้ชายยิ่งมีกลิ่นยิ่งไม่มีราคาครับ
เขาผิด ไม่ใช่ <laughs> คือแมงดาเขาผิด
ยิ่งกลิ่นฉุนหนักยิ่งไม่มีราคาเลยครับ
เขาผิดตรงไหนอะคะทำไมต้องเอามาเปรียบไปในสิ่งที่ไม่ดีของผู้ชาย
ฮะ เปรียบเทียบว่า
เนี่ยตัวแมงดาเนี่ยเขาดีนะ
แต่จริงๆเขาดีใช่ไหม
แต่ทำไมเอามาเปรียบในสิ่งที่ไม่ดีของผู้ชายอันนี้ฉันไม่เข้าใจ
ก็คุณเห็นภาพมันไหมล่ะมันปีนอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
<laughs> เหมือนกับ
เออ
ตัวเฮีย เขาก็อยู่อยู่เขาดีๆแต่ทำไมต้องเอามาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ไม่ดีของมนุษย์
อืม เออ
เออเนาะแปลกนะ
ครับ